ครับ ลองเอาแชมป์มาไถมือแรกครับ ลงงานแรก ลองไถนาเจ้าของเบิ่ง เวียนอ้อมต้นตาลนี่ครับ ใส่หางคูโบต้า เอ็ม เจ็ดสิบ แต่ยังบ่ชินมือนะครับ รถใหม่ เพิ่งลองเทื่อแรก ยังตั้งยังหยังบ่ได้เทื่อ ซ้อมมือเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ยังบ่ชินเทื่อ ดินกะ ข้างล่างนี่ก็ลมแน่ข้างเทิงนี่ก็เหนียวแน่ หากหญ้า นี่ครับก็สิลองไถเล่นไปเรื่อยๆครับ ลองไถเล่นไปเรื่อยๆซ้อมมือไปนำ กะ บ่ได้รับจ้างครับไถนาเจ้าของเล่นไป ส่วนหลายสิไปรับจ้างไปดันดินครับ นำหกล้อ นาก็สิ ไถแต่ของเจ้าของของคนอื่นก็บ่ได้รับดอกครับ ซ้อมเล่นไปครับครั้งแรกเลย ลองเบิ่ง ยังบ่เข้ามือเทื่อ ยังปรับผานแต่งผานยังบ่ได้เทื่อ นี่ก็เป็นนาโคกนะครับ นาโคกนาหยัง พู้นสวนนา นาเป็นทามเป็นหยังจะอยู่ทางลุ่มพู้นครับ เดี๋ยวจะค่อยค่อยลองเบิ่งในถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ยังบ่เก่งยังบ่ชินกับรถเทื่อ ปกติก็เคยขับแต่คูโบต้าครับ ลองเปลี่ยนมาเล่นแชมป์เบิ่ง ฝากติดตามด้วยครับน้องใหม่ครับ เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ว่าเป็นจั่งใด ใส่แชมป์มาเป็นจั่งใดแหน่ ฝนก็สิตกแล้วครับมื้อนี้ ขี้ฟ้าดำมาเบิดแล้วฝนก็สิตกแล้ว นะครับเดี๋ยวลุยให้แล้วกันเดี๋ยวฝนจะตกก่อนครับ เหลือน้อยเดียว ซ้อมมือมือละนิดละหน่อยไปครับ